สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะ กับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตวัยเกษียณให้ฟังกันนะคะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้ตามที่สัญญากันไว้นะคะ เอ่อเราค้างเรื่องของโรคเบาหวานที่เราคุยกันไปในครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยต่อโดยที่ก่อยก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษเช่นเดิมนะคะนายแพทย์สุดชัยปัญญารชุน สวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
สวัสดีก๋อย
สวัสดีค่ะพ่อ เราสัญญากับท่านผู้ฟังไว้นะคะพ่อว่าวันนี้เราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการโรคเบาหวานที่เราคุยกันไปแล้ว เกี่ยวกับเอ่อสาเหตุของโรคนะคะ ว่าทำไมถึงเกิดโรคเบาหวาน แล้วก็ เอ่อวันนี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ย จะมีวิธีการรักษาได้ยังไงบ้างนะคะ
เมื่อครั้งที่แล้วนะเราคุยกันถึงเรื่องที่เกี่ยวกับเบาหวานที่ค่อนข้างจะละเอียดนะ ทั้งเรื่องของสาเหตุการวินิจฉัยอาการ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญสุดคืออันตรายที่เกิดจากโรคแทรกซ้อน
ใช่ค่ะ
ของเบาหวานใช่ไหม
ใช่ใช่
ทั้งเรื่องของหัวใจเรื่องของสมองเรื่องของไตนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการรักษา วันนี้ต้องตั้งใจฟังดีๆนะ
สำคัญมากวันนี้ใครที่ท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะ
สำคัญ
ที่กำลังป่วยเป็นโรคเบาหวานหรือมีญาติที่อยู่ที่บ้านนะคะ คนในครอบครัวที่เป็นโรคเบาหวานวันนี้เป็นเรื่องที่เราจะคุยกันว่าถ้าเป็นแล้วคุณหมอจะมีวิธีการรักษายังไงบ้างนะคะค่ะ
ถ้าฟังตั้งใจดีๆนะและปฏิบัติตามที่เราสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้เนี่ยท่านที่เป็นเบาหวานหรือมีญาติเป็นเบาหวานเนี่ยจะได้รับการดูแลรักษาปฏิบัติตัวทำให้โรคในทุเลาและหายได้
ค่ะ
ถ้าไม่หายขาดแต่ก็สามารถควบคุมได้โดยอาจจะไม่ต้องใช้ยาก็ได้
อืมค่ะ
ก่อนว่าโรคเบาหวานนี่รักษาหายไหม
ถ้าปฏิบัติตัวดีแล้วเป็นไม่มากก็น่าจะหายไหมคะพ่อ
หายหมายความว่าไงหายหมายความว่าไม่ต้องทานยา
หาย สามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในในระดับที่ปกติ
ใช่เราต้องแยกไงระหว่างเรื่องของการทุเลานะ
ค่ะ
โรคสงบหรือหายเนี่ยต้องแยกให้ได้
อืม
การที่จะหายเป็นเบาหวานเนี่ยดังสมาคมเบาหวานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้ระบุไว้ว่าคำว่าหายเนี่ยหมายความว่าเราตรวจน้ำตาลในเลือดโดยวิธีที่ใช้เฮโมโกลบิน เอ วัน ซี จำได้ไหม
อืมที่เจาะเลือด
เจาะเลือด
ค่ะ
ตรวจหาเฮโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ย
ค่ะ
ถ้าทุกครั้งที่เราเจาะแล้วน้ำตาลเนี่ย ต่ำกว่า หกจุดห้า จำได้ไหม
ค่ะ จำได้
ถ้าต่ำจากหกจุดห้าหมายความไม่เป็นเบาหวานเนี่ย
อืม
ติดต่อกันทุกครั้งเนี่ยเป็นเวลาสามเดือน เราถือว่าพวกนี้หายได้
อืม อ๋อ ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเอ่อก็ต้องดูอีกทีว่าถ้าหลังจากที่สามเดือนเจาะแล้วปรากฏว่าหายไปแล้วมีพฤติกรรมที่เหมือนเดิมอีกอะ
กลับไปกิน แป้งกินน้ำตาลอีก
มันก็มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกไม่มันก็ไม่สามารถทำให้รักษาหายขาดได้
อา
นะคราวนี้จะทำยังไงอะที่จะทำให้โรค เนี่ย ทุเลาลงหรือหายได้เนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีเรื่องสำคัญอยู่ สองเรื่อง คือเรื่องที่เกี่ยวกับการควบคุมอาหาร กับเรื่องของการออกกำลังกายนี้พ่อจะพูดให้รายละเอียดนะ สำหรับเรื่องการควบคุมอาหารอันแรกก่อนนะ
ค่ะ
การควบคุมอาหารเนี่ย ต้องแบ่งเป็นสองอันนะอันที่หนึ่งคือเราจะ ควรจะรับประทาน อะไร อันนี้สำคัญ นะจะกินแป้งกินไขมันกิน
อืม
เนื้อสัตว์หรือยังไง
อืม
นะ
ค่ะ
กับอันที่สองคือ จะกินเวลาไหน
อืม
นะ
ค่ะ
อันแรกจะพูดถึงการ ควบคุมอาหารก่อนเอาเวลาเอาเรื่องของ ประเภทของอาหารที่เราควรจะรับประทาน
ค่ะ
นะ อาหารเนี่ยที่เรารับประทานอยู่ทุกวันเนี่ยก็มีเรื่องของ แป้งใช่ไหมหรือที่เราเรียกคาร์โบไฮเดรตรวมซึ่งรวมทั้งของหวานไปด้วย
น้ำตาล
อ่า
อา
น้ำตาล และอันที่สองก็คือเรื่องของเนื้อสัตว์หรือเรียกว่าโปรตีน และอันสามคือเรื่องของไขมันหรือแฟตนะ ทีนี้ในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นหัวใจของการ เกิดโรค และการจะควบคุมโรคให้ได้คือการต้องควบคุมอาหารจำพวกแป้ง หรือคาร์โบไฮเดรตให้ได้ แป้งเนี่ยมีอะไรบ้างรู้ไหม
ก็จะมีข้าวเป็นหลักเออ
นั่นแหละข้าวเป็นหลัก และข้าวก็ไปทำอย่างอื่นได้อีกใช่ไหม
ค่ะใช่
เป็นแป้งไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เป็นขนมจีน ขนมปังขนมเค้กอะไรเนี่ย ที่ทำได้หมดใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็คือพวกพวกแป้งพวกคาร์โบไฮเดรต พวกนี้เราจะต้องลดลง ลดลงครึ่งหนึ่งเลยกับที่เคยรับประทานอย่างเคยทานข้าวสัก สองทัพพีเนี่ยเราก็ต้องทานเหลือหนึ่งทัพพีนะ ของหวานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย นะต้องลดต้องหยุด
อืม ของหวานนี่ก็รวมไปถึงทั้งขนมเค้กขนมไทยที่มีรสหวานทั้งหลาย
หยุดทาน ขนมหวาน ใช่
หรือแม้กระทั่ง
ขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
อา ค่ะ
เอ่อ อะไรก็ต่างพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
รวมทั้งน้ำหวานด้วยน้ำหวานน้ำขวดน้ำกระป๋องไม่ว่า
แต่ตอนนี้ที่กำลังชอบกินกันเนี่ยกาแฟเย็นทั้งหลายนะ
กำลังฮิต ใช่
ค่ะกาแฟเย็นชาเย็นชานมไข่มุกอย่างนี้โอ้โหน้ำตาลทั้งนั้นเลยนะคะอืม
ใช่ รวมทั้งผักและผลไม้เห็นไหม ที่มัน มีแป้งมีของหวาน ผักและผลไม้ที่มีแป้งก็เช่น อย่างพวก
มัน
มันเออ
เผือกมัน
ฟักทองข้าวโพดเนี่ยพวกนี้มีแป้งมาก
อื ม อืม
แล้วก็ผลไม้ที่ ที่หวานเนี่ย ที่เราไม่ควรทานอย่างยิ่งคืออย่างเช่นผลไม้ไทยเนี่ยเยอะมาก เช่นทุเรียนลำไย มะม่วงมะม่วงสุกเนี่ยนะไม่ควรทาน
พร้อมข้าวเหนียวด้วยนะ <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงนะ
ใช่
ลอยมาเลยค่ะ
แตงโมนี่ก็หวาน พวก
แตงโมแต่แตงโม แตงโมมันจะเป็นน้ำตาลซะเยอะใช่ไหม
เป็นน้ำตาลมันเป็นดัชนีน้ำตาลสูง
อ่า อืม
พวกอินทผลัม นะ
อืมที่มีรส
อีกอันหนึ่งที่เรามักจะลืมคือผลไม้ที่แปรรูปต่างๆเช่นเอาไปกวน
ค่ะ อืม
ไปแช่อิ่มไปทำเป็นผลไม้แห้ง
อืม
เช่นกล้วยตากอินทผลัมสับปะรด ทุเรียนกวน
อ๋อ
ทุเรียนกวนนี่ยิ่งหนักไปใหญ่ทุเรียนเองก็หวานอยู่แล้วใส่น้ำตาลเข้าไปอีก
อืม
กวน
อืม
มะม่วงกวน
อืม
นะ
ค่ะ
คืออาหารจำพวกแป้งเนี่ยเราไม่ได้ห้ามไม่ให้ทานนะแต่ให้ลดลงให้มาก นี่ถ้าเราลดลงแล้วเนี่ยเราจะหิวไหม
หิว
หิว
ใช่
ถ้าหิวเราก็เอาไม่ต้องกลัวเรามีโปรตีนเข้าไปแทน
ค่ะ
ที่อันที่สองคือให้โปรตีนหรือหรือไขมันเออขอโทษ เป็นมันสัตว์เนื้อสัตว์ให้มากขึ้น
เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์
นะ
เออคือลดลดเดี๋ยวนะลดคาร์โบไฮเดรตเพิ่มโปรตีนถูกไหมคะค่ะทานเนื้อสัตว์ให้มากขึ้นค่ะ
ใช่ พวก เอ่อเนื้อสัตว์ที่ทานได้ก็คือพวกเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่ เนื้อปลาเนี่ยดีที่สุด
อืมปลานี่ต้องเป็นปลาอะไรไหมคะหรือปลาได้ทุกชนิด
ถ้าปลาทุกชนิดดีหมด ถ้าแต่ว่าถ้าได้ปลาทะเลเราจะดี
ปลา
มากขึ้นนะ
อืม
เพราะมันมี โอเมก้าทรีอะไรช่วย
อืมปลาทูอย่างนี้เนาะ
ปลาทู
อืม
พวกเต้าหู้เต้าหู้ที่เป็นก้อนนะไข่นี่ทานได้นะไม่ห้ามว่าเรา
อืม อืม
ฟองหนึ่งหรือสองฟองก็ได้
อืม
นอกนั้นก็มีพวกนมนะ ควรจะเป็นนมจืดนะพร่องไขมันนะไม่ควรมีไขมัน ถั่วเนี่ยเป็น โปรตีนที่ดีอันหนึ่งนะ อย่างทุกวันเนี่ยพ่อทานพยายามจะลดแป้งเหมือนกัน
ถูก ค่ะ
แล้วก็ทาน โปรตีนเนื้อสัตว์ให้มากขึ้นแต่บางวันไม่มันไม่มีเนื้อสัตว์อ่ะ ก็ต้องเอาถั่วใส่ไว้ในขวดโหลมากินกำมือ วัน
ถั่วแบบไหนก็ได้ไหมคะถั่ว
ถั่วถั่วคั่วเนี่ย
ถั่วคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้ไหมเออหรือหรือถ้าเกิดบางคนไม่ไม่ชอบเคี้ยวเคี้ยวถั่วแข็งๆเขาเป็นแบบพวกถั่วเขียวต้มถั่ว
ได้ ได้
แดงต้มอะไรอย่างงี้ได้ไหมแต่ว่าต้องลดน้ำตาล
ได้ ได้
ใช่ไหม
ถั่วเนี่ยเป็นอาหารที่หาง่ายนะในเมืองไทยหาง่าย
ค่ะ
อีกนอกจากว่าเราลด แป้ง นะน้ำตาลแล้วของหวานแล้วนะ เราไปเพิ่มโปรตีนแล้วเนี่ยก็นี้เรามาดูเรื่องไขมัน ไขมันเนี่ยไม่ห้ามทานได้แต่ให้เลือก ไขมันที่ดี เข้าใจไหมไขมันดีเนี่ยมีอะไร ไขมันดีเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างคืออันที่หนึ่ง ไม่คือต้องไม่ใช่ไขมันทราน
Trans fat
trans fat
อืม
หรือบางทีคนไทยเขาเรียกว่าไขมันประดิษฐ์ประดิษฐ์ใช่ไหม
ค่ะใช่
ไขมันประดิษฐ์ การไขมันประดิษฐ์คืออะไรก็คือไขมันที่มันมา เอาน้ำมันพืชเนี่ยไขมันพืชเนี่ย นะที่มันเป็นไขมันที่ไม่ไม่อิ่มตัว
อืม
นะไปเติมไฮโดรเจนเข้าไป
ค่ะ
ที่เราเรียกว่า hydrogenization เนี่ย
ค่ะ
แล้วมันก็จะทำให้มันอิ่มตัว
ค่ะ
มันกลายเป็นแค่มันอิ่มตัว
อืม
แล้วก็เป็นของแข็งกึ่งเหลวเลย
อืม
เห็นไหมที่เช่นพวก
มาการีน
ใช่เนยเทียมพวกครีมเทียมอะไรพวกเนี้ย
อืม
พวกนี้มันดีไงคือมันเก็บไว้นาน
เก็บไว้ได้นาน
อร่อย
อร่อย
ที่สำคัญที่สุดคือ
ค่ะ
ราคาถูก
อ่า
เขาจะใช้ในทางด้านอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่หาซื้อง่ายไหม
อืม ใช่ทำเป็นเป็นพวกที่เขาแปรรูปเป็นผงก็มีนะคะเอาไว้ชงกับกาแฟแล้วก็
เหรอ อ๋อ
พวกมาการีนที่เขาเอาไปทาแทนเนยอย่างนี้ก็เห็นใช้กันเยอะเนาะ
อ๋อ ใช่ใช่
อ่าพวกนี้ไม่ดีเนาะค่ะ
ไม่ดี
อืมค่ะ
แล้วพวกนี้เขามาทำอะไร เขาเอามาทำพวกขนมอบต่างๆพวกเบเกอรี่โดนัทใช่ไหม
อืมใช่ใช่ ค่ะ
เค้กพาย
อืม
คุกกี้บราวนี่พิซซ่าโคซองอุ้ยน้ำลายไหล
แหมน่ากินทั้งนั้น <laughs> อ่า
พวกแซนด์วิช รวมทั้งขนมเปี๊ยะ
<laughs> อ่าค่ะ
ยิ่ง นะ ของทอดเนี่ย ไม่ไม่ควรทาน ถ้าทอดด้วย
ค่ะ
น้ำมันอ่า
น้ำมันใช่ไหมคะ น้ำมันส่วนใหญ่ที่เขาใช้ทอดพวกนี้เป็นเป็นน้ำมันอะไรคะพ่อ
นะ เขาใช้น้ำมันปาล์มกันทั้งนั้นแหละเพราะน้ำมันปาล์มเนี่ย
น้ำมันปาล์ม
มันถูกหาง่าย
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ ซื้อได้ที่ไหนก็ได้
อืม
นะอย่างพวกปลาท่องโกพวก กล้วยแขกไก่ทอดหมูทอด
อืม อืม
มันฝรั่งทอดอะไรต่างๆพวกนี้ใช้ น้ำมันพวกนี้ทั้งนั้นนะ
อืม
แล้วพวกนี้เป็นน้ำมันที่อิ่มตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้
มีไขมันเยอะ
ไขมันสูงนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ สำหรับเอ่อ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งการทานเนื้อสัตว์เนี่ยบางครั้งมันจะมีมันติดมาด้วย นะ เราไม่ควรจะทานเนื้อสัตว์ที่ติดมันควร
ก็คือเอามันออก
ใช่เอามันออกซะอย่างพวกขาหมูขาหมูอย่างนี้ไม่ควรทานเนี่ย ควรเวลาเราจะทอดอะไรเราก็ชวนใช้น้ำมัน ที่เป็นน้ำมันพืชนะ อย่าไปใช้น้ำมันเท่าสัตว์นะ
ค่ะ น้ำมันพืชเช่นพวกน้ำมันถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะน้ำมัน
ใช่น้ำมันรำข้าวน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันอะไรก็แล้วแต่
รำข้าว ค่ะ อืมอืม เอาละค่ะท่านผู้ฟังคะเราคุยกันไปนะคะเกี่ยวกับว่า ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรจะต้องรับประทานอาหารประเภทไหนนะคะที่จะช่วยที่จะ ควบคุมในเรื่องของน้ำตาลนะในระหว่างที่รักษาตัวอยู่นะคะวิธีรับประทานอาหารใช่ไหมคะพ่อว่าคนเป็นโรคเบาหวานจะทานควรจะทานอาหารยังไง
ใช่
ใช่ไหมคะค่ะ
วิธีที่ การคุมอาหารที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่จริงแล้วเราใช้กันมานานนะ ที่ ที่พ่อกล่าวมาทั้งหมดในช่วงแรกเนี่ยนะเราใช้มานานแล้วกว่าร้อยปีแล้วรวมทั้ง ตอนหลังก็มีการเพิ่มยารักษาเข้าไปด้วยแต่ปรากฏว่า
อืม
มันได้ผลดีในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง นะยังไม่ปรากฏว่ามีใครหายได้จากโรคนี้ได้เลยนะ
อืม
จนกระทั่งในช่วงระยะเวลาสัก สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้เริ่มเอาวิธีการอดอาหารเป็นช่วงๆเนี่ย มาใช้กันอย่างจริงจัง
ค่ะ
และปรากฏว่าได้ผลดี
อืมค่ะ
นะ จากความรู้ทางด้านวิทยาการนะที่เรา ยอมรับกันแล้วว่า หลังที่เราจะรับประทานอาหารทุกครั้งเนี่ย จะมีอินซูลินออกมาทุกครับว่าจากตับอ่อนใช่ไหมจำได้ไหม
อืม ที่เราคุยกันไปตอนก่อนหน้านั้นค่ะ
ใช่ พอเราทานอาหารอะไรเข้าไปก็แล้วแต่ จะมีอินซูลินออกมา และอินซูลินอันนี้ก็จะมานำน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ย ที่ถูกถูกดูดซึมมาจากลำไส้เนี่ย ไปจ่ายเป็นพลังงานให้กับเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายจำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
และเมื่อน้ำตาล น้อยลงแต่ยังมีเหลือค้างอยู่ในกระแสเลือดเนี่ย นะ อินซูลินก็จะนำเอาน้ำตาลเนี่ยไปเก็บไว้ที่ตับ
อืม
กล้ามเนื้อแล้วก็ภายในช่องท้อง
สะสมไว้
เอ่อเป็นเป็นสำรองเอาไว้
อ่า สำรองเอาไว้ค่ะ
ในรูปของไกลโคเจน
ไข อ่าค่ะ
หรือไขมันใช่ไหม
ไขมันค่ะใช่
นี่เราเชื่อว่าหลังจากรับประทานอาหาร ไปแล้วประมาณสักสี่ ถึงหกชั่วโมงเนี่ย
อืม
น้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยจะลดลง
อืม
พอน้ำตาลลดลงอินซูลินก็จะหายไป
ค่ะ
แล้วก็หยุดขับออกมาจากตับอ่อน นะ ทุกครั้งที่เรารับประทานอาหารอินซูลินก็จะออกมาอีก ทีนี้ถ้าเราทานอาหารบ่อย
ค่ะ
อินซูลินก็จะออกมาตลอดเวลาไม่มีเวลาพักเลย
อืม
ก็ทำให้เกิดภาวะการดื้อต่ออินซูลินจำได้ไหม
จำได้
และเป็นสาเหตุของการเกิดโรคเบาหวานประเภทที่สอง
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ที่เราเคยพูดกันไว้แล้วในครั้งก่อนนะ
อืมใช่ค่ะ
ดังนั้นเเราจึงมีแนวทางในแนวความคิดที่ว่า ถ้าเราเว้นระยะห่างในการรับประทานอาหารออกไป
ค่ะ
จะทำให้ตับอ่อนแหละได้พัก นะ แล้วก็ฟื้นตัวเร็วขึ้น สามารถแก้ปัญหาเรื่องการดื้อต่ออินซูลินได้ ใช่ไหม
อืม
โรคเบาหวานก็จะทุเลาหรือหายได้
ก็คือยืดระยะเวลาการทานออกไป
อินซูลินก็ไม่ออกมา
ก็เขาก็จะหยุดพัก
ตับอ่อนก็ได้พัก
อ่า
เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็เมื่อได้พัก
ค่ะ
ก็ โรคก็ทุเลา
อืมค่ะ
รู้จักเอ่อปะการัง ปะการังไหม
ปะการังที่อยู่ใต้ทะเล
นั่นแหละ
อ่า
ถ้าหยุดรบกวนมันเมื่อไหร่มันมีการฟอกขาวใช่ไหม
ใช่
จะหยุดพัก
มันก็จะฟื้นตัวขึ้นมา
มันก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นเหมือนทำนองเดียวกันน่ะ
ก็สวยงามขึ้นมาอีกอืมค่ะ
แต่นี่ในช่วงเวลาที่เราอดอาหารในวันหนึ่งเนี่ย มันจะเปิดโอกาสให้ร่างกายเนี่ยนำเอาไขมันที่เก็บไว้ใน ในร่างกายเนี่ยไปใช้เรื่อยๆนะ
อืมค่ะ
ตามความจำเป็นซึ่งก็ไม่ได้มากนักในช่วงที่พัก น้ำตาลในหลอดเลือดและไขมันในร่างกายก็จะลดลงหายจากการเป็นโรคเบาหวาน การที่เราให้รับประทานอาหารในช่วงเวลาที่ที่สั้นลงนะ ช่วงเวลาอาหารในหนึ่งวันเนี่ยระยะเวลาที่สามารถทานอาหารได้นี่สั้นลงแล้วก็ในช่วงระยะ ที่อดอาหารเนี่ยให้ยาวขึ้น อันเนี้ย ที่เขาเรียกว่า ในภาษาอังกฤษนะเรียกว่า intermittent fasting หรือเขาพูดง่ายๆว่า ไอ เอฟ
อ๋อ ไอ เอฟ เนี่ยตอนนี้เขากำลังนิยมกันมากเลยนะคะพ่อเอ่อคนที่เขาอยากจะลดน้ำหนักเขาก็หันมาลองใช้วิธีนี้กันเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้
ใช่ ใช่ คือในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เราจะมีเวลาที่ให้เป็นช่วงสำหรับรับทานอาหารเนี่ยให้ให้สั้นลง แล้วก็ช่วงที่พักไม่ให้ทานอะไรเลยเนี่ยให้ห่างขึ้น นะเช่นนะยกจะจะขอยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยมียี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
เราให้รับประทานอาหารเนี่ย ในช่วงเวลาสมมตินะในช่วงเวลาสิบสองชั่วโมง นะอันนี้จะทานอะไรก็ทานนะแต่เดี๋ยวจะมีกำหนดให้ว่าคุณจะทานยังไงในสิบสองชั่วโมงเนี่ยแล้วเราก็หยุดสิบสองชั่วโมง
อืม ค่ะ
หรือบางรายก็ให้ทานในสิบชั่วโมง แล้วก็หยุดสิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง บางรายก็ทานแปดชั่วโมงแล้วก็หยุดสิบหกชั่วโมง และบางรายก็ทานหกชั่วโมงหยุดสิบแปดชั่วโมงซึ่งเขาเรียกกันว่า สิบสองทับสิบสอง สิบสี่ทับสิบ สิบหกทับแปดหรือสิบแปดทับหก
อืม อืม อืม
หรือบางทีอาจจะมีหนึ่งทับยี่สิบสามก็ได้
คนหนึ่งทับยี่สิบสามนี้ไม่ไหวมั้ง <laughs> อาจจะเสียชีวิตได้ก่อน
กินมื้อ บอกว่าเยอะแยะคนที่ทานอาหารวันละมื้อเดียวแล้วก็อด
ไม่ จริงเหรอ
เนี่ย
เหรอฮะ
เยอะแยะไป
อ่าฮะทานชั่วโมงเดียวต่อวันเนี่ยนะเราก็ไม่ทานอีกยี่สิบสามชั่วโมงเนี่ยนะ
ไม่ไม่เห็นเป็นไรเลย
อันนี้ไม่นับน้ำถูกไหมน้ำที่ทานได้ตลอดทั้งวัน
คือในช่วงที่อดเนี่ย
ค่ะ
ห้ามมาทานอาหารอะไรทุกชนิดเลย
อืม
ยกเว้นน้ำเปล่า นะ
น้ำเปล่าด้วยนะ
น้ำเปล่าห้ามใส่น้ำหวานน้ำเหมือนไม่ได้กาแฟชาเนี่ยทานได้แต่ไม่ให้ใส่นม
อื
นะ
ม
ไม่ให้ไม่
ชานมไข่มุกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล
อืมค่ะ
น้ำหวานนี่ห้ามเด็ดขาดนะ
อืมค่ะ
ในช่วงที่
ที่อด
ที่ที่อดเนี่ยนะ
อ่า
ในในช่วงที่อดอาหารเนี่ย นอกจากว่ามีช่วงระยะเวลาจำกัดให้เราว่าวันหนึ่งกิน จะสิบสองชั่วโมงสิบชั่วโมงแปดชั่วโมงหรือหกชั่วโมงแล้วแต่ ยังต้องแบ่งการทานให้เป็นมื้อด้วย
อืม
สมมติ นะ ให้เป็นมื้ออาจจะทานสามมื้อก็ได้ ในในเวลาที่จำกัดเนี่ยอาจจะทานสองมื้อก็ได้หรืออาจจะทานมื้อเดียวก็ได้ซึ่งหลายคนก็ทานมื้อเดียวอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยทานวันละกี่มื้อ
บางบางบางองค์บางรูปท่านฉันมื้อเดียวเนาะใช่ไหมตอนเช้า
เออ สมัยก่อนพุทธสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ ว่าพระสงฆ์รวมทั้งตัวท่านเองเนี่ย นะก็ฉันวันละมื้อเดียว
ค่ะ
ตอนหลังถึงมาเปลี่ยนเป็น สองมื้อ
อ๋อ
นะพระสงฆ์ฉันอาหารเนี่ยมื้อเช้าหกโมง ใช่ไหม
ค่ะ
หรือมื้อกลางวันเพล
สิบเอ็ดโมง
ก่อนเที่ยงก็ฉันภายในหกชั่วโมงใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็น เท่าไหร่อ่ะ
ก็หก
สิบ
ใช่ไหมหกสิบแปด
สิบ หกสิบแปด
อย่างนั้นป่ะ อ่าค่ะ
หกสิบแปดใช่เป็นสิบแปดทับหก
อ่า อ่า
ทีนี้การจัดเวลาในการรับประทานทานอาหารแบบนี้เนี่ย พร้อมไปกับการควบคุมอาหาร ที่พ่อกล่าวที่พ่อ
อืมค่ะ
อธิบายไว้ตอนต้นน่ะ คือลดอาหาร คือแป้งน้ำตาล
เลือกทานอาหารที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรตไม่มีไขมันอ่า
พวก อ่า ไม่มีให้เบิร์ ทานเนื้อสัตว์ให้มากขึ้น
ค่ะ
ควบคุมการใช้ทานพวกไขมัน
อ่า
นะ ไม่ทานไขมันอิ่มตัวไม่ทานไขมันทาน และ ไม่ทานให้ทานผักมากๆอันนี้จะได้ผลดีมากเลยคือเราทำทั้งสองอย่าง
ไปพร้อมๆกัน
ตรงตรงกันนะ
อ่าค่ะ
แล้วก็เรา
มันต้องทานนานแค่ไหนคะพ่ออย่าง ไอ เอฟ เนี่ยสมมติว่าเราเราอยู่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยค่ะแล้วเราก็คิดว่าเออเราอยากจะ หันมาทานลักษณะของ ไอ เอฟ เนี่ยควร
คือการทั้งหมดเนี่ยเราทานไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเคยชิน
อืมแรกๆก็อาจจะแย่หน่อยเนาะ
อย่างอย่าง อย่างพระสงฆ์เห็นไหมท่านก็เกิดความเคยชินท่านก็ไม่เคยบ่น
เออ ค่ะ เออ
ใช่ไหมว่านอกจากเวลานั้นก็เมื่อเกิดความเคยชินแล้วเนี่ยร่างกายก็ ควบคุมได้ เบาหวานมันก็จะหายได้ใช่ไหมแต่ตราบใดที่เราทำแล้วได้ผลดีแล้ว
อืม
เราเลิก ไปรับประทานอาหารแบบวิธีเดิมของเราอีก
ค่ะ
มันก็
อาจจะกลับมาใหม่
ก็กลับมาใหม่แน่นอน
โรคก็อาจจะกลับมาใหม่
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทของอาหารหรือเวลาที่รับประทานอาหารเนี่ย เราไม่ได้ไปลดอาหารของแต่ละวันเลยนะ ทุกอย่างกิน รับประทานเท่าเดิม นะแต่ว่าเพียงแต่ปรับสัดส่วนของอาหารพวก แป้งโปรตีนและไขมันเท่านั้นเอง อาจจะ อาจจะหิวบ้างในช่วงที่อดใช่ไหมในช่วงที่
ช่วงที่หยุดหยุดทานค่ะ
ที่อยู่รับประทานเนี่ยอาจจะหิวบ้างแต่ในที่สุดมันก็จะเกิดความเคยชินมันก็หายไปได้เองนะ
ค่ะ อืมแล้วทีนี้ถ้าถ้าเป็นกรณีที่บางคนที่ ทาน ไอ เอฟ แต่ทานไม่สม่ำเสมอแบบบางวัน บางวันทนไม่ไหวเงี้ยแอบรับประทานหรือบางวันจะต้องไปงานเลี้ยงต้องทาน
มัน มันก็ไม่ได้ผลนะเพราะการทำเนี่ยต้องทำให้สม่ำเสมอ
อ๋อ ต้องมีวินัยใช่ไหมคะ
เสมอ มีวินัยแล้วมันจะเกิดความเคยชินขึ้นมาเองแต่นี้แต่นี้ไอ้ความเคยชินจะเกิดขึ้นไหมหรือความอดทนจะทำได้ไหมเนี่ย
เออ เออ อืม
มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราจะ ที่เราจะกำหนดของเราเอง
อืม
อย่างที่พ่อบอกแล้วไงว่าอาจจะเป็นสิบสองทับสิบสอง สิบสี่ทับสิบ สิบหกทับแปดหรือสิบแปดทับหกเนี่ยให้เราไปเลือกเอาเองตามความคิดของเราเมื่อเราเลือกได้อันไหนที่เหมาะที่สุดเราก็ใช้อันนั้นมันก็สามารถที่จะควบคุมได้
อืม จริงๆแล้วถ้าให้แนะนำนะคะถ้าคนที่เริ่มต้นใหม่ๆที่อยากจะลองทานลักษณะของ ไอ เอฟ เนี่ยอาจจะเริ่มที่สิบสอง สิบสองก่อนก็ดีใช่ไหมพ่อเพราะมันจะมีระยะเวลาให้เขาทานนานขึ้น
ได้ ได้ แล้วค่อยๆลดให้เพิ่มเวลาในการ
อ่า
งดรับประทานอาหารไป
คือถ้าสิบสอง สิบสองทับสิบสองเก่งแล้วอาจจะมาปรับเป็นสิบสี่ทับสิบแล้วก็ไล่ลดลงมาเรื่อยๆ
สิบสี่ทับสิบ สิบหกทับแปด
อ่า
หรืออาจจะแน่จริงก็หนึ่งทับยี่สิบแปดไอ้ยี่สิบสาม
สิบสาม อันนี้อันนี้ยากสุด <laughs> ค่ะอ๋อ แล้วพ่อคะแล้วในในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยมีคนที่เป็นโรคเบาหวานที่ใช้วิธีการรับประทานอาหารแบบ ไอ เอฟ เนี่ยแล้วก็ประสบความสำเร็จและทำให้ระดับน้ำตาลมันลดลงโดยที่เขาหายจากโรคเบาหวานอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
มีเยอะ
อืม
พ่ออ่านจากรายงานต่างๆนะไม่ว่าทั้งต่างประเทศและในประเทศเนี่ย พบว่ามีผู้ประสบความสำเร็จในนี้ค่อนข้างมาก นะ
อืม
มีจำนวนไม่น้อยที่ หายเลยคือหายจากเบาหวานไปเลยแต่ว่าพฤติกรรมเขาต้องไม่เปลี่ยนนะ เขาเพราะเกิดความเคยชินในการรับประทานอาหารแบบ
อืม
แบบนี้
อืม
แล้วเขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตเขาได้อายุยืนยาวไปได้นานๆ
อืม
แต่บางคนก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งคืออย่างน้อยสุดก็ลดการรับประทานยาลงไปได้แต่
อืม
อาจจะต้องควบคุมอาหารต่อไป
อ๋อ
แต่อย่างน้อยสุดลดยาได้มันก็ได้ประโยชน์กับเขาแล้ว
ก็ดีขึ้น ค่ะจริงๆอันนี้ก็ต้องอาศัยอย่างอย่างที่ว่านะคะต้องอาศัยระเบียบวินัยนะคะความอดทนนะคะที่จะระยะเวลาด้วยนะคะทีนี้
เว เวลาเวลาด้วย อืม
เอ่อท่านผู้สูงอายุท่านไหนที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าเอ่อท่านผู้ฟังท่านไหนที่มีผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานอยู่ในครอบครัวนะคะอาจจะต้องเอ่อช่วยกันนะคะอันนี้ต้องช่วยกันให้กำลังใจถ้าใครที่คิดว่าอยากจะ รับประทานอาหารในลักษณะของ ไอ เอฟ เนี่ยค่ะก็ต้องช่วยกันให้กำลังใจในช่วงที่ ทาน ไอ เอฟ อยู่นะคะถ้าหิวหรือถ้าอะไรยังไงก็อาจจะต้องเอ่อให้ทานน้ำนะคะหรือเบี่ยงเบนความสนใจที่จะเอ่อไม่ให้คิดถึงเรื่องอาหารเยอะนะพ่อเนาะเพราะว่าไม่งั้นก็จะรู้สึกว่าเอออยากจะทานอาหารแล้วจะทนไม่ไหวแล้วจะกลับมาทาน
ใช่ ไม่ยากไม่ยาก
อืมค่ะเอาละค่ะเราก็คุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าว่าเราจะทานอาหารยังไง จะทานอาหารด้วยวิธีไหนระยะเวลาไหนที่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะในครั้งหน้านะคะเราจะมาคุยกันต่อนะคะพ่อที่เกี่ยวกับเรื่องของ
การออกกำลังกาย
การออกกำลังกายและ
และยาที่
ยารักษาโรคเบาหวานนะคะที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานแล้วควรจะต้องทานยาอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะขวัญกับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วไงพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะเป็นตอนสุดท้ายของโรคเบาหวานนะคะพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ